ครับสำหรับวันนี้ก็เป็น วันดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันลอยกระทงนะครับของประเทศไทยเราปีใหม่นะครับ ครับที่ผม ได้ให้ดูรูปภาพอยู่นี้นะครับ ก็คือเป็นสามองค์นะครับ ที่ต้องนำเอาออกไป อาบแสงจันทร์นะครับ แล้วก็ให้น้ำผึ้งนะครับในวันนี้ องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่ออกไปสามองค์แค่นั้นครับ แล้วก็องค์เล็กก็ไม่ได้ออกไปนะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะออกไปแค่สามองค์นะครับ ที่เราเห็นนี่คือองค์ใหญ่สุดนะครับ แล้วก็มี สายพญานาคอีกสององค์นะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ ไม่ค่อย สวยเท่าไหร่ครับ แต่ส่วนตัวผมเองมองว่าดู จะออกไปทางเข้มขลังมากกว่านะครับ สำหรับสายพญานาคนะครับ เดี๋ยวจะดูด้านล่างนะครับ ส่วนสายพญานาคนี้นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ ที่เรียกสายพญานาคนะครับ จะเหมาะสำหรับ คุณผู้หญิงนะครับ ที่เป็นสุภาพสตรี นะครับ ที่จะบูชาเกี่ยวกับเหล็กไหลนะครับ สายนี้ โดยตรงนะครับ หรือจะเป็น ผู้ชายก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรแต่คือส่วนมากจะ ถ้าถามผมจริงๆก็คือ จะเป็นของ สุภาพสตรีมากกว่านะครับ ด้านล่างครับ นี่ครับจะให้ดูทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ กำลังงอกออกมานะครับ ที่เห็นเป็นปุ่มสี ดำนะครับ จะออกสีคล้ายๆไปทางสีเปลือกมังคุดนะครับ สายนี้ นี่นะครับ ส่วนองค์ใหญ่นี้นะครับ ที่จริงผมอยากให้ดูดูด้านล่างด้วยนะครับ แต่คือ ที่ผมถ่ายนี่ใช้ มือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งจะเป็นถือโทรศัพท์ ที่เราเห็นเป็นสีเงินนี้นะครับ คือ งอกขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นสีทองคำนี่ครับ อันนี้เป็นสีทองคำนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยครับ นี่นะครับ ตรงที่มือผมชี้นี่ครับ ยากสักนิดนึงนะครับ ด้านล่าง นี่ครับด้านล่างให้ดูนะครับ นี่ครับที่เราเห็นก็คือเป็นสีทองคำนะครับ จะขึ้นเต็มนะครับในแถบด้านล่างนี้ครับ ที่มือผมชี้อยู่นี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดเจนมากนะครับ ในแถบนี้ส่วนมากจะเป็นสีทองคำทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับมอง นี่ครับ ที่จะเป็นสีสะท้อนแสงออกมานี่ครับ ในกลุ่มนี้นะครับแถบนี้ ด้านล่างนะครับขององค์ใหญ่นะครับ ผมจะดูคร่าวๆนะครับ เพราะมัน จับยากนะครับ ส่วนสีทองนี่มีเต็มองค์ครับ ที่เป็นสายทองคำนะครับ องค์ใหญ่นี้นะครับ เพราะว่าดู เก่าแก่มากนะครับ ผมสะสมมานานองค์นี้นะครับ ให้ดูกันพอคร่าวๆนะครับ ก็คือจะเอาออกไปอาบแสงจันทร์นะครับ กลัวไม่ทัน แล้วก็ให้น้ำผึ้งนะครับในวันนี้ สวัสดีครับ